สบายดีครับพี่น้องป้องปายครับมื้อนี้มีโอกาสได้มาจังหวัดมหาสารคามครับสารคามน้ำบ่ต้องเดี๋ยวท้องเสียครับพี่น้องครับมื้อนี้มามีโอกาสมาได้กินลาบเนาะครับแต่ว่าดิบเพิ่นเพิ่นบ่ให้มาเนาะ
เดี๋ยวครับแบบสิงโตครับตอนนี้
อุ้ยแบบสิงโตก็มีบ่ครับ
แบบสิงโตครับ อาหารสิงโตอาหารสิงโตครับ
ป๊าดแบบสิงโตครับป๊าดเทพเจ้าอันเลาะข่อยอ้ายข่อยครับ
มื้อนี้มันบ่าวเฒ่ามันเป็นบ่าวเลาะเลย
อุ้ย
เอ้ยได้คือเก่าบ่าวกี้บ่าวหยังอยู่นี่หมดละ
โหอันนี้ เขาเอิ้นหยังครับเบ้ากี้
โอ้นี่ครับเสือหันสิงโตครับก้อยครับ
โอ้อาหารสิงโตครับคนกินได้บ่ครับ
กินได้ครับผม
โอ้ครับนอกจากครับพี่น้องครับมื้อนี้มีอาหารสิงโตเนาะครับเพิ่นเอิ้นว่าเป็นก้อยแล้วก็ยังมีลาบครับ
กินมันกินหมดแล้ว
สารคามมื้อนี้เฮ็ดเป็นตอนแบบซอยโปกเปกครับพี่น้องครับแล้วก็ยังมีเครื่องเคียงครับเป็นผักกะเดาครับกินกับหยังก็แซ่บครับถ้าเอาเข้าปากครับเนี่ยครับ
ลิ้นฟ้าเด้
ลิ้นฟ้าบ่ครับหมากบ้านผมเอิ้นหมากลิ้นไหม้ครับนี่
เออเว้าขึ้นเหนือเลย
ลิ้นฟ้าเนาะครับเนาะโอ้ย
ลิ้นใหม่
เข้ากันอำลำครับพี่น้องครับนี่เลยครับมาสารคามน้ำบ่ต้องเดี๋ยวท้องเสียเด้อเดี๋ยวมาเลาะกินลาบเนี่ยกินลาบอันนี้ครับมีเครื่องในพร้อมป๊าดต้องกินกับข้าวเหนียวด้วยครับเนี่ยต้องถามไอ้เลาะว่าโอ้กินกับข้าวเหนียว
กิน กินมันจะคำ เดี๋ยวได้กินให้เบิ่ง
กินให้เบิ่งนะอืมก่อนอื่นคุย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 อืมคุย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 พี่น้องคุยอื
อืม
ม
โหละ
ขมขมปานกินก้อยบ่ครับอืมอืมสุดยอดเลยครับสารคามน้ำไม่ต้องเดี๋ยวท้องเสียนะครับพี่น้องครับอันนี้เป็นก้อยสูตรซอยเป็นตอนปกเป๊กนะครับแล้วก็มีบักเขียครับถ้าหาบักเขือแถวนี้บ่มีครับต้องบักเขีย
อืม
บักเขียผักกระเดาอะไรครับผักลิ้นฟ้าครับพี่น้องเอ้ยนี่แหละครับมายั่วๆตอนดึกๆครับเอาซ้ำนี่ครับขอให้อยู่ดีมีแห้งเด้อเบิ่งคลิปนี้แล้วขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ถูกหวยขอให้ปังปังปังปุริเยขอบคุณมากสวัสดีครับ